คลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็น dark social ที่น่ากลัวที่สุดแล้วก็ว่าได้แบบ เฮ้ย ว้าย เชี่ย สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้กับผม F Pongpitak ครับและวันนี้นะครับมากันแบบตึงๆเครียดๆแบบนี้เราจะอยู่ในรายการอะไรไปไม่ได้นอกจาก Dark Social ครับสำหรับ Dark Social ในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าเนื้อหาของเรานะแอบตึงและแอบเครียดเครียดมากมากกว่าสัปดาห์ที่แล้วเลยก็ว่าได้ครับคือต้องบอกว่าสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตำนานนะครับสถานีรถไฟอกซูหรือว่าสถานีรถไฟของเกาหลีที่เขาว่าเฮี้ยนที่สุดในกรุงโซลหรือว่าเฮี้ยนที่สุดในเกาหลีนั่นแหละซึ่งต้องบอกเลยว่าก็เป็นทั้งตำนานแล้วก็มีการเสียชีวิตของคนจริงๆถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวครับแต่สัปดาห์นี้ครับต้องขอบอกเลยว่า Dark Social ของเรานะน่ากลัวกว่าเดิมหลายเท่ามากเพราะเรื่องราวเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในต่างประเทศที่ได้มีเด็กคนคนหนึ่งครับเขาได้มีการวาดรูปแล้วก็มีการพูดคุยกับเพื่อนในจินตนาการของเขาครับซึ่งโอเคฟังดูแล้วเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่น่ากลัวไม่ได้อะไรเพราะสุดท้ายแล้วเด็กเนี่ยเขาก็มีจินตนาการของเขานะแต่อีกความหมายหนึ่งครับถ้าเราพูดถึงเรื่องความเชื่อเด็กเนี่ยเขาเปรียบเสมือนแก้วที่ใสสะอาดเขาอาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่คนที่โตแล้วอย่างเราไม่สามารถเห็นก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเรื่องราวเรื่องนี้มันสยองตรงที่ว่าเด็กเขาได้คุยและมีการวาดรูปแต่รูปรูปนั้นเนี่ยมันกลับเป็นรูปของคนถูกแขวนคอครับ เอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน Dark Social ของเราในวันนี้ดีกว่านะคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับรบกวนผู้ชมนิดนึงนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและอย่าลืมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยผมว่าเรื่องราวสัปดาห์นี้น่ากลัวแน่นอนครับและถ้าพร้อมไปแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันอีกเช่นเคยนะสำหรับคุณลอร่าหรือว่า แอทลอริทัสกาสามนะครับใน Twitter นะครับซึ่งคนคนนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่ผมติดตามแล้วก็เป็นคนที่สรุปเรื่องราวน่ากลัวน่ากลัวไปเยอะมากนะสำหรับสัปดาห์นี้ผมไปเจอเรื่องราวหนึ่งที่เขาสรุปไว้นะครับซึ่งเรื่องราวนั้นเนี่ยผมได้เกริ่นไปแล้วตอนแรกก็คือเรื่องราวของเด็กกับเพื่อนในจินตนาการนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเขาสรุปไว้ว่ายังไงนะครับคุณลอร่านะครับเขาได้บอกไว้ว่าเรื่องราวเรื่องนี้นะครับคือน้องคนในภาพที่กำลังนั่งวาดรูปในห้องตัวเองอยู่นะครับก็ดูเหมือนว่าจะเป็นภาพที่เด็กเนี่ยสร้างขึ้นมาจากจินตนาการนะแต่รูปที่เขาวาดเนี่ยทำให้พ่อของเขาที่เข้ามาดูเนี่ยถึงกับช็อกเลยครับเพราะภาพที่น้องเขาวาดนั้นดันมีใครไม่รู้โดนแขวนคออยู่ครับพ่อเขาเนี่ยเลยถามว่าวาดทำไมแล้วแบบมันน่ากลัวขนาดนี้ไม่ควรวาดเลยซึ่งน้องเนี่ยไม่พูดอะไรครับแต่น้องดันชี้ไปที่ตรงมุมมืดๆของห้องแล้วบอกว่าพ่อก็เขาโดนแขวนคออยู่ตรงนั้นนี่ครับ โอ้โหคุณผู้ชมผมอ่านแค่บทความแค่นี้ผมยังขนลุกเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห เด็กมันจะจินตนาการไปได้ยังไงอ่ะ
Elliot, what are you doing? Oh, that's cool.
อุ้ย
What's that? What's that in the corner?
เดี๋ยว พ่อถามว่าอะไร นี่ครับ
Oh, why have you drawn that?
ทำไมถึงวาดอย่างนี้นี่ฮะ โอ้โหเด็กชี้เด็กชี้ครับว่าก็เขาอยู่ตรงนั้นไง ขนลุกไม่หยุดเลยฮะอ่ะไปดูกันต่อครับเขาบอกว่าเจ้าของคลิปนะครับมีชื่อว่าคุณริกกี้นะครับหรือว่าคุณพ่อส่วนตัวน้องเนี่ยมีชื่อว่าน้องเอเลียสครับเอเลียสเนี่ยบอกคุณพ่อหน้าซื่อๆแล้วก็วาดรูปใครไม่รู้โดนแขวนคอแถมกำลังร้องไห้อยู่ด้วยพอเอเลียสเนี่ยชี้ว่ามีคนโดนแขวนคออยู่ในห้องพ่อก็เลยถามต่อว่าแล้วเขาทำอะไรล่ะเอเลียสก็บอกพ่อว่าเขามากวนผมตอนกลางคืนครับเคาะพื้นเสียงดังแต่เขาบอกผมห้ามไปบอกใครครับ คุณผู้ชมเด็กที่เขาซื่ออ่ะไอ้เหี้ยและนี่ครับเป็นคลิปต่อนะครับด้วยฮะโอ้โห
Oh, that's cool. What's that? What's that in the corner?
ดูแล้ว ขนลุกมากเลยอ่ะ ทีมงานเซ็นเซอร์ตรง
Oh,
ภาพที่เขียนแขวนคอด้วยนะเพราะ
why have you drawn that?
YouTube ค่อนข้าง sensitive นะครับ นี่ฮะโอ้โหเหี้ยน่ากลัวมาก
Oh, really?
อันนี้เป็นภาพในห้องเขานะ
What does he do?
ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นไปได้เลยอ่ะ
Why?
นี่เขาบอกว่ามาเคาะ ตอนกลางคืน
Oh, really?
แล้วก็บอกว่า ห้ามบอกด้วย
Okay.
โหน่ากลัวมากน่ากลัวมากต่อเลยฮะเขาบอกว่าตอนแรกคุณพ่อนะครับคิดว่าเอเลียสเนี่ยคงจะแบบจินตนาการสูงด้วยความเป็นเด็กอะเนาะก็เลยจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยแต่พอพ่อแอบดูน้องก็พบว่าน้องกำลังยืนคุยกับใครไม่รู้คนเดียวไอ้เหี้ยแล้วพอถามน้องน้องก็ตอบเหมือนเดิมครับว่ามีผู้ชายกำลังร้องไห้แขวนคออยู่พ่อเลยทดลองให้น้องเนี่ยไปวาดรูปใหม่ซึ่งน้องอ่ะก็วาดผู้ชายคนนั้นร้องไห้แล้วมีเชือกแขวนคอเหมือนเดิมด้วย อุ้ยนี่นี่มีคลิปดูต่อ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  หยุด อุ้ย
Mm-hmm.
อืม
Oh, really?
แปลเป็นไทยนะเขาบอกว่าเขายังเห็นคน hanging นะหรือว่า ผูกคออยู่เหมือนเดิมเลยครับ
Hmm.
แล้วเขายังร้องไห้อยู่ด้วย เด็กเนี่ยก็ยังบอกให้
Photo of the hanging man
แบบหยุดร้องไห้นะ
in the room.
โหน่ากลัวมากเลยอ่ะอันนี้คือวาดภาพใหม่แล้วด้วย
Elliot, can you draw the hanging man
นี่
like you did before?
No he will tell me off a night เออ
Well, if I don't let him, if you can sleep in my room, is that okay?
โหเด็กอ่ะเด็กที่เขาไม่รู้เรื่องอ่ะ
Right, so what's this?
อุ้ย
What's these on the What's this? Oh, okay. Does he fall quite a lot?
เชือกครับ แล้วก็เขาร้องไห้อยู่ โอ้โห
Okay. Okay, thank you.
คุณผู้ชม โอ้ย น่ากลัวว่ะ ต่อฮะเขาบอกว่าแต่แล้วทุกอย่างก็เริ่มน่ากลัวมากขึ้นอีกเมื่อพ่อแอบตั้งกล้องไว้ในห้องแอบสังเกตกลายเป็นว่าน้องเนี่ยลุกขึ้นมาคุยกับใครก็ไม่รู้แล้วก็มีใครบางคนเนี่ยทำน้องกลัวจนน้องบอกให้หยุดแต่แค่เสียงเนี่ยก็ยังไม่พอนะเพราะมีบางอย่างดึงขาน้องอย่างรุนแรงจนน้องกลัวและรีบหนีออกจากเตียงเลยฮะ ว้าว เฮ้ย เฮ้ย ว้าย เชี่ย เฮ้ยคุณผู้ชมมันคืออะไรวะต่อครับและความหลอนก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเมื่อเอเลียสนะครับยังยืนพึมพำอะไรคนเดียวตอนดึกข้าวของในบ้านขยับเองได้ล่าสุดครับริกกี้นะเชื่อว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในบ้านผีสิงและไม่ให้น้องเอเลียสเนี่ยเสี่ยงอยู่ในบ้านแห่งนี้แล้วด้วยคือ save เพื่อความปลอดภัยนะแล้วก็นี่ครับมีคลิปด้วยแล้วก็มีคอมเมนต์จากคุณลอล่าครับบอกว่ามีใครเห็นอะไรในกระจกเหมือนเราหรือเปล่า คุณผู้ชมตั้งจิตมาดูพร้อมๆกันครับผมไม่กล้าดูจอใหญ่เลยอะ โหน่ากลัวว่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
It's three A M in America.
โอ้แต่ฝรั่งเขาไม่กลัวเลยเหรอวะ
So I'm not claiming that this
อุ้ย
is picking up ghosts, but it just started going crazy out of nowhere. Um, if you're the entity that has been harassing Elliot, can you make yourself known? Whoa.
อุ้ยน่ากลัวมากคุณผู้ชมผม no comment เลยอะและตอนที่บอกว่าเห็นอะไรในกระจกไหมเดี๋ยวทีมงานลอง replay ช้าๆให้ดูนะผมไม่แน่ใจผมเห็นเหมือนหน้าคนหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นแบบไฟตอนกลางคืนแบบเดเออเขาเรียกอะไร black light อะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอ่ะต่อนะครับอ๋อนี่สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าตามไปดูต่อได้คือตอนนี้พ่อแม่เอเลสอยู่บ้านแล้วซึ่งก็ดีแล้วปกติคุณพ่อริกกี้ชอบเล่าเรื่องหลอนแต่มาเจอเรื่องนี้กับหลอนตัวเองก็ไม่กล้าทำอะไรแล้วครับโอ้เรื่องราวก็จบอย่างเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะแต่เชื่อไหมคุณผู้ชมว่ามีคนนะครับคอมเมนต์นะครับบอกว่าผมขอเดานะอย่างที่แอดบอกพ่อชอบเล่าเรื่องหลอนเรื่องนี้อาจจะเป็นคอนเทนต์ของพ่อก็ได้ถ้าสร้างเรื่องขึ้นมาก็คงจะสร้างไม่ยากถ้าเล่าเรื่องผีให้ลูกฟังก็หาหนังผีให้ลูกดูลูกอาจจะมีจินตนาการเองก็ได้แล้วพ่อเนี่ยก็ถ่ายตามเทคนิคแบบถ่ายทำหนังผีลิ้นชักเปิดเองอะไรก็ว่าไปถ้าถามว่าเป็นไปได้ไหมก็อาจจะไม่มีชื่อเสียงก็ได้อื เออมันก็เป็นไปได้นะเว้ยคุณผู้ชมโหพูดยากว่ะเออพอพอเกิดทฤษฎีเนี้ยมันเกิดเป็นสองอย่างคืออย่างที่ผมบอกด้วยความที่ว่าเด็กก็คือเหมือนแก้วที่ใสสะอาดนะฮะก็คือยังไงเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรอยู่แล้วบางทีเขาเสพอะไรไปเขาอาจจะจินตนาการไปเองก็ได้หรือเขาอาจจะเห็นสิ่งที่ไม่คาดคิดหรือว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่เรามองไม่เห็นก็ได้ครับต้องบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะครับแต่กูพูดเลยว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็น Dark Social ที่น่ากลัวที่สุดแล้วก็ว่าได้แบบ โหดูแล้วขนลุกไม่หยุดเลยฮะอ่ะผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้เป็นยังไงสรุปไม่ได้ด้วยเอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่คิดว่าเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือเป็นเรื่องที่พ่อเขากุขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงและกระแสกับตัวเองคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกมาหน่อยนะครับส่วนตัวผมถ้าตามหลักของมันจริงห้าสิบ ห้าสิบแต่ใจเทไปเจ็ดสิบว่าเด็กอาจจะเห็นอะไรบางอย่างเว้ย อ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ฮะหรือว่ามีข้อมูลยังไงแบบอยากจะแชร์คอมเมนต์ได้เลยครับผมเอาเป็นว่าสำหรับ Dark Social ในสัปดาห์นี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าคำพูดคำจาได้ไม่สุภาพหรือข้อมูลต่างๆผิดพลาดประการใดผมไอ้ Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ที่ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับไปละบ๊ายบาย ปุ๊บ